สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็วันพฤหัสนะครับผมที่ 6 เมษายนนะครับผมก็ได้มีการอัปเดตแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงนะครับผมครึ่งนะครับ ผมก็จะพามาดูนะครับว่าในสัปดาห์นี้นะครับเพื่อนๆว่ามีอะไรอัปเดตกันบ้างนะครับผมอย่างแรกนะครับ ผมพามาที่ Luxury นี่ก่อนนะครับ คือมีรถอัปเดตเข้ามานะครับผมที่มาโชว์ตรงนี้เป็น Furia นะครับผมแล้วก็อีกอันน่าจะเป็น Stromberg นะเพื่อนๆเป็น Sport Classic นะครับผม คันนี้มีขายร้านวอลสต็อกนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่า อันนี้นี่คือแบบมีเปลี่ยนอะไรไปบ้างไหมนะครับผมก็ไม่ได้ขี่นานมากแล้วนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้ผมมาดูกันเลยว่า มันเป็นยังไงนะครับ ในวันนี้นะ มีอะไรแบบแจ่มๆเข้ามาไหมอันนี้ครับผมเป็น Furia นะครับผมเป็นเฟอร์รารี่นั่นเองนะครับในเกมนะ แต่แต่งลายอิตาลีมาด้วยนะครับ อีกคันนี้ครับผมชัดเจนเลยครับเป็น Ocelot Stromberg นั่นเองนะครับผมก็สวยนะครับ ใครที่อยากได้นะครับ คืออาจจะข้อเสียอาจจะในเกมอาจจะไม่มีรถแบบธรรมดานะครับ ก็เลยมีแต่ดำน้ำนะครับผม อันนี้ก็แต่งได้clean ๆดีครับ ผมชอบนะ ใครที่ชอบ sport classic ก็มาจัดกันได้นะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยววันนี้ผมพามาดูเลยนะ ในร้านค้านะครับผมว่ามีอะไรลดราคากันบ้างนะครับผมไปเดี๋ยวผมมาดูกันเลย จริงๆได้ข่าวมานะครับ ว่าในวันนี้จะมีรถที่เอามากลับมาขายด้วยนะครับผม เอ้า คือกลายเป็นรถ Ocelot Virtus เนี่ยนะครับ คือมาวางขายนะครับผม ก็ตามคาดนะครับ แต่จริงๆผมคิดว่าจะสักสองแบบสัก1.9 ล้าน 1.8 ล้านนะ มันก็มา2.2 ล้านก็ไม่เป็นไรครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ คือมาขายแล้วนะครับผม รถที่เราต้องไปทำภารกิจของ d a c หรือว่าLast Dose First Dose นะครับผมถึงจะได้มานะครับผมตอนนี้ก็มาเปิดขายแล้วนะครับ ในแบบปกตินะครับผม ใครที่อยากได้เพิ่มก็มาจัดซื้อกันได้นะครับผม วันนี้ก็วางขายร้าน Legendary แล้วนะครับ
Come over tonight and watch Fame or Shame. See ya.
โอ้โห มีอีกอันนึงครับ เมื่อกี้ผมกดเลื่อนผ่าน นี่ครับผม ตามข่าวจริงๆด้วยนะครับ เหลือ 2 ล้านครับผม คือ 300R นั่นเองนะครับผม อันนิด 300R นะครับผม เป็นรถที่เคยเป็น limited ไปแล้วนะครับผม แต่ว่าวันนี้เอากลับมาขายนะ เพื่อนๆที่ซื้อไม่ทันวันนี้คุณก็ได้ซื้อแล้วนะเพื่อน แน่นอนนะครับผม เดี๋ยวผมได้ซื้ออีกแน่นอนครับผม ผมได้ซื้อแน่นอน ผมกดซื้อไปให้ดูเลยก็ได้ครับ ซื้อสีขาวไปเลย แล้วเขาไปแต่งใหม่นะครับ คือซื้อไปก่อนนะครับ เพราะจริงๆผมมีอยู่แล้วคันหนึ่งนะเพื่อนๆ ผมซื้อไว้ไอตอนที่มันมาเปิดขายนะ ผมซื้อไว้แล้วนะครับ แล้วก็ผมได้ข่าวว่าคันนี้นะครับผมจะเป็น limited นะครับ ถึงวันที่ 12 เมษายนนะครับ ใครที่อยากได้ก็มาจัดกันได้นะครับ หรือพฤหัสหน้าก็จะรีนั่นเองนะครับ ก็รีบมาจัดกันนะเพื่อนๆ ใครมีตังก็ ใครไม่มีตังก็ไปลงเรือน้ำไปทำไฮนะครับ แล้วก็ทำภารกิจมาซื้อกันได้เลยนะครับ ผมดูทรงแล้วเป็น limited อีกรอบแน่นอนครับผม ในร้านของ Southern นะครับไม่มีนะครับ รอบนี้มีแค่ Legendary นะครับ ก็คือ Virtus กับ สามอันนี้ 300R นะครับผมมาวางขาย 2 คันนะครับผม
5 mil or something. And
อันนี้นำกลับมาขายใหม่นะครับ แต่อันนี้นี่เอาเข้ามาใหม่นะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูร้านของซีเมียนกันเลยครับว่า มีอะไร อัปเดตเข้ามาในร้านซีเมียนให้เราทดสอบกันบ้างนะครับผมไป โอเคครับผมตอนนี้ผมก็มาอยู่ในร้านของซีเมียนกันแล้วนะครับ ก็โอ้โห มี Virtus มาขายเรียบร้อยนะครับผมสวยนะครับ แต่ผมไม่ค่อยชอบเพราะมันเป็นรถไฟฟ้านั่นเองนะครับ แล้วก็ JB 200 นั่นเองนะครับผมนี่ครับ JB 200 ก็มาวางขายนะครับ สวยมากนะครับ ไม่รู้ว่าลายนี้เป็นลาย limited หรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นลาย limited อาจจะซื้อเก็บไว้นะครับผม คันนี้ก็เป็น s w e t a นะครับผม น่าจะเป็น RX3 นั่นเองครับ สีก็สวยแบบจัดๆเลยนะครับ ถ้าไม่มีลายนี่จะสวยมากๆเลยนะครับ แต่อันนี้มีลายเลข 3 ก็สวยนะ ไม่ใช่ไม่สวยนะครับ ผมว่าสวยนะ มาดูเป็นเลขโดดๆดีนะครับ คันนี้เป็น Night Shark นั่นเองนะครับผม มาวางขายเฉยเลย แสดงว่าน่าจะลดราคานั่นเองนะครับ คันนี้เป็น Dominator GTX นั่นเองนะครับ โอ้โห สีแต่ละคันนี่คือสวยทั้งนั้นเลยนะครับ ในร้านซีเมนของวันนี้นะครับ แสดงว่าในสัปดาห์นี้ต้องมีอะไรคูณแจ่มๆแน่นอนครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูว่าในสัปดาห์นี้มีอะไรคูณกันบ้างนะครับ เนื่องจากผมไปดูมาแล้วนะครับว่าTake Two น่าจะอัปเดตแล้วนะครับ ในเวลานี้นะครับผมไป อย่างแรกนะครับผมก็คือเขาได้นำ 300R กลับมาขายนั่นเองนะครับผมในราคานะครับ แล้วก็มี Virtus นะครับกลับมาขายนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีนะครับ ลดราคาพวกของแต่งนะครับผมพวกเกี่ยวกับ MOC แล้วกันนะครับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับ MOC ครับผมกลับมาขายครับ หรือว่า mission เขาน่าจะคูณ 2 ด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมบังเกอร์ครับคูณ 1.5 นั่นเองทำไมไม่คูณ 2 ไปเลยนะ คูณ 1.5 บังเกอร์นะครับขายนะครับ แล้วก็คูณ 1.5 speed bonus ก็คือเวลาเติม supply ของบังเกอร์เนี่ยก็จะขึ้นไวขึ้นนะครับผม 1.5 นะครับ โอเคครับ ก็แสดงว่าในสัปดาห์นี้น่าจะแบบหลักๆนะครับ หลักๆ น่าจะมีแค่นี้ครับผม เดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูใน LS Car Meet กันต่อเลยครับผมไป โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็มาอยู่ใน LS Car Meet เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวก็มาดูนะครับว่าวันนี้รถที่สามารถ test ได้นะครับ ก็มี อะไรกันบ้างนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับ เป็น Ocelot Arden นั่นเองนะครับผม มีขายอยู่ในร้านWar Stock นั่นเองนะครับผม ข้างหน้ามันจะมีปืนนะครับผม แบบนี้มันจะมีรูๆเห็นไหมฮะรูปืนนะครับผม ก็สวยนะครับ เป็นสปอร์ตคลาสสิกอีกคันหนึ่งที่สวยมาก แล้วก็สามารถ เอามาแข่งได้จริง ๆ นะครับผม คันนี้เป็น Comet S2 นั่นเองครับผม รถยอดฮิตสำหรับเจ้ากบนั่นเองนะครับผม เอาคนนี่หลายๆ คนนี่เอามาขี่กันเยอะมากนะครับคันนี้นะ สวยแน่นอนครับ คันนี้เป็นซูตาอ้าวไม่ผมนึกว่าซูตานะครับ มองไกลๆนะ คันนี้เป็น Dominator ASP นั่นเองนะครับผม เป็น muscle car นั่นเองนะครับผม สวยมากนะครับ แต่ผมไม่ค่อยชอบ muscle car ที่เป็นแบบทรงนี้นะครับ จริงๆผมชอบทรงที่เป็นทรงเก่านั่นเองนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูนี่ รางวัลนะครับ ในสัปดาห์นี้เป็น Comet นั่นเองนะครับผม Comet Safari นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมพามาดูว่าในสัปดาห์นี้ทำยังไงถึงจะได้นะครับ เป็นรถที่ดีนะเพื่อนเอาไปเล่นออฟโรดได้นะครับ ค่อนข้างแรงนะครับ คือคุณต้องเล่นนะครับผม LS c a m e Series Race นะครับผม top 3นะครับ 3 วันนั่นเองนะครับผมคุณต้องติด top 3นะครับให้ได้ภาย3วันนะครับผมไม่จำเป็นต้องต่อเนื่องก็ได้นะครับ แต่ขอให้แบบภายในอาทิตย์นี้คุณเล่นติดกัน 3 วัน เล่นให้ได้ top 3นะครับผมใน 3 วันนะครับ ไม่ต้องติดกันก็ได้ เว้นวันวันเว้นวันก็ได้ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาผมพามาดูต่อนะครับว่า job ในสัปดาห์นี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับผม อ้าวแล้วผมจะเข้าอันนี้ทำไม ผมจะดูไปที่ mission เป็นหลักนะครับผมเป็น mission ที่ส่วนใหญ่เขาก็จะเล่น mission เพื่อเอาตังเอาเวลกันนะครับ โอเคครับผมในสัปดาห์นี้ mission ก็ไม่ได้คูณนะครับผมไปสิ่งหนึ่งเดี๋ยวผมพามาดูนะครับว่ารถอะไรนะครับผมลดราคากันบ้างนั่นเองนะครับ นอกจาก 2 คันที่มาใหม่นะครับผมก็มี Grotti Furia นั่นเองนะครับผมลดราคานะครับผมจาก 2 ล้านนะครับเหลือ 1,438,500 นั่นเองนะครับผม มาดูซิว่าเหลืออะไรอีกไหมครับ โอ้หลักๆมีคันเดียวครับผมร้านรีเจนนะ รถแค่ฟูเรียคันเดียวนะครับ 4 ประตูไม่มีอะไรลดเลยครับผม มอเตอร์ไซค์ครับ ไม่ลดราคานะครับผม special นะครับผมก็ไม่ลดราคานะครับ มาดูร้านวอลสต็อกกันเลยครับ วอลสต็อกก็ไม่ลดราคาครับ โอเค ก็สรุปว่าร้าน Southern ก็ไม่มีอะไรลดราคานะครับผม แล้วก็ร้าน Regen ก็ลดแค่ฟูเรียนะครับ แล้วก็อัปเดตรถใหม่เฉยๆนะครับ แล้วก็ MOC นะครับผมใน Warstock นะครับลดราคานะครับ ใครที่อยากได้ MOC นะครับผมก็ไปจัดกันได้เลยนะครับ น่าจะรวมของแต่งทั้งหมดด้วยนะครับ ของแต่งก็น่าจะลดราคาด้วยนี่อย่างนี้นะครับ ก็ลดราคานะครับผม มีดูซิว่าร้าน Warstock มีอะไรลดราคาด้วยไหมครับ Stromberg ไม่ลดราคานะเพื่อนนี่คือ Stromberg นะครับ มี Night Shark กับอาเดนนะครับลดจาก1,100,000เหลือ800,000นะครับ Night Shark ครับผมลดจาก1,200,000เหลือ800,000นะครับ โอเคครับผมน่าจะมีแค่นี้ครับผมลดแค่นี้นะครับ ดูพวกเครื่องบินหน่อยครับ โอเคครับผมเครื่องบินก็ไม่ลดราคานะครับในสัปดาห์นี้ก็สิ่งที่น่าสนใจน่าจะมีแค่อันนิด 300R แล้วก็ Virtus ที่มาขายนะครับผม โอเคครับผมก็ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมอย่าลืม กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับเพื่อนๆไว้เจอกันใหม่สำหรับสัปดาห์หน้าสำหรับอัปเดตนะเพื่อนๆสวัสดีครับ